โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel kratibnoi trendytarot นะคะ วันนี้เรามากันในรูปแบบตรงที่ว่านักเรียนของพี่กระติ๊บนะคะเขาจะทำการสอบนะคะ จริงๆเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะสอบกันแบบแลบกิ้งด้วยซ้ำไป แต่อีทีนี้เนื่องจากตรงที่ว่าเราอยู่ไกลกันแล้วก็มีโควิด แต่ในเมื่อเขามีความกล้าที่อยากจะสอบใช่ไหมคะ พี่กระติ๊บเลยบอกว่างั้นสอบง่ายๆสี่ใบก่อนก็แล้วกัน ซึ่งเป็นการสอบในลักษณะตรงที่แบบเหมือนกับพี่ไลฟ์สดนี่แหละ มันจะไม่ต่างอะไรกับจากจากแลบกิ้งสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มกันง่ายๆเลยนะคะ เริ่มกันตรงที่ว่าคำถามที่ส่วนมากนะคะ เอาคำถามเหมือนอย่างในไลฟ์สดเนี่ยแหละ คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ เปิดไพ่เลยค่ะสี่ใบ แล้วบอกครูด้วยว่าได้ไพ่อะไร พอสักพักหนึ่งครูจะรู้เลยว่าคุณตอบถูกหรือผิด เดี๋ยวจับเวลานะคะ หยิบไพ่ยัง
หยิบแล้วค่ะ
โอเค เปิดเลยค่ะ แล้วจะเริ่มจับเวลานะคะ เพราะว่าครูใช้เวลาในการอ่านไม่นานนะคะ คุณก็ไม่ควรนานเช่นกัน คนรักเก่าจะกลับ
ใบแรกเป็น ใบแรกเป็นอ่ามหาดเล็กไม้ ใบที่สองเป็นหนึ่งดาบ ใบที่สามเป็น ราชินีถ้วยและใบที่สี่เป็นสิบไม้ค่ะ
กลับไหม
ไม่กลับค่ะ
ตก ข้อสอง ข้อสองนะคะ จะสอบผ่าน จะสอบผ่านวิชาที่คาดคิดไว้หรือไม่ เปิดไพ่สี่ใบค่ะ
จะสอบผ่านวิชา
เปิดไพ่เสร็จแล้วบอกนะคะ รู้สึกถึงแรงกดดันของลูกศิษย์
ใช่ค่ะครูมือสั่นอยู่เนี่ยค่ะ ใบแรกนะคะเป็นอัศวินถ้วย ใบที่สองเป็น
ด้วย
เจ็ดดาบหัวกลับ ใบที่สามเป็น อ่าสามเหรียญหัวกลับ แล้วใบที่สี่เป็น อัศวินดาบค่ะ
อ่าเป็นไง ผ่านไหม อัศวินดาบ
ไม่ผ่านค่ะ
อัศวินดาบไม่ผ่าน อันนี้คืออธิบายว่าไง ไม่ผ่านเพราะอะไร ไม่ผ่านเพราะอะไรคะ
ไม่ผ่านเพราะอะไรใช่ไหมครู
ตอบได้สิ เวลาคนก็มาดูเขาจะไม่เขาจะไม่แค่มา คือเขาจะไม่มาแค่แบบว่า yes no เฉยๆนะคะ เราต้องตอบได้ว่าไม่ผ่านเพราะอะไร ถ้าเราตอบว่าเป็นอัศวินดาบไม่ผ่าน เราต้องตอบได้ว่าไม่ผ่านเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเหมือน เพราะว่าเจ้าชะตาอาจจะเก็บ รายละเอียด ได้ไม่เยอะครูอาจจะได้แค่พื้นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้แบบอาจจะทำให้สอบไม่ผ่านอย่างเงี้ยครู
อ่าโอเค ข้อนี้ให้ผ่านอ่ามาต่อข้อสาม <laughs> ต่อข้อสามนะคะ
<laughs>
ข้อสามก็คือเออสมควรจะรอคนรักต่อไปหรือไม่ เปิดสี่ใบค่ะ ไม่ได้ถือไพ่ไว้ในมือเหรอ
วางข้างๆค่ะครู
ครูอ่ะ
ใบแรกนะคะ
เวลาไลฟ์สดครูจะถือไว้ในมือ
ได้ ได้อ่าราชิราชินีเหรียญหัวกลับ ใบที่สองได้เมจิเชียน ใบที่สามได้สิบถ้วย และใบสุดท้ายได้สามดาบหัวกลับค่ะ
สามดาบ อ่ะเป็นไงควรรอไหมคะ
ไม่ควรค่ะ
อ่ะไม่ควรรอถูกต้องแต่ถามว่าไม่ควรรอเพราะอะไรคะ
กลับมา ถึงกลับมาก็เหมือนเดิมอะครู
อธิบายให้ละเอียดกว่านี้อีกนิดนึง เพราะว่าเวลาดูแล้วแบบคนมันจะไม่ใช่แค่นี้นะ เวลาดูแล้วอธิบายให้ละเอียดกว่านี้อีกนิดนึง คือไม่ควรรออ่ะถูกต้องแต่ไม่ควรรอเพราะอะไร
ก็กลับมาผู้หญิงน่าจะมีพฤติกรรมเหมือนเดิมอะค่ะ น่าจะเป็น
ผู้ชาย
เพราะว่า อะไรคะ
เจ้าชะตาเป็นผู้หญิงถามว่าผู้ชายอ่ะถามว่าแฟนอ่ะกลับมาสมควรรอหรือเปล่า
ก็ไม่สมควรรอ เพราะว่า
อ่า
เพราะว่าถ้าถ้ามันกลับมาก็ไม่รู้ว่า ไม่ตื่นเต้นนะครู
เอาเร็ว <laughs> ถ้าสอบมันก็อย่างนี้ยแหละ อยากสอบนี่อ่าอ่าเร็วเดี๋ยวหมดเวลาเร็ว
ได้ได้ เพราะว่า เพราะว่าผู้ชายก็ก็กลับมาคุยเฉยๆอะครูเขาไม่ได้กลับมาเพื่อหวังจริงจัง ที่จะมีครอบครัว
ๆโอเค โอเคถูกต้อง ข้อห้า เราสอบไปหนึ่งสองสามสี่ใช่ไหมคะข้อห้าสุขภาพของคุณพ่อเป็นอย่างไร
สุขภาพของคุณพ่อเป็นอย่างไร ใบแรกได้
โอเค
อ่า มหาเล็กถ้วย ใบที่สองได้แปดดาบ
แปดดาบ
ใบที่สามได้แปดถ้วย
อือฮึ
และใบสุดท้ายได้ อ่า มหาเล็กดาบ
มาเด็กดาบโอเคสุขภาพคุณพ่อเป็นยังไงคะ
สุขภาพก็
อย่านานคนรอฟังอยู่ อย่า dead air อย่า dead air
ครูเนี่ยเนี่ยกดดัน สุขภาพก็ถ้าเป็นดาบก็ให้ระวังเรื่องของ กระดูกครู
แล้วอะไรอีก
กระดูกแล้วก็ ถ้าเป็น ถ้วย กระดูก
ครูกำลังมองวินาทีอยู่นะคะ
ค่ะ
<laughs> ครูกำลังมองวินาทีอยู่นะคะกรุณาตอบมาให้หมดค่ะ
แล้วก็
สุขภาพเราอ่านอะไรเนิ่นช้าเร็ว
แล้วก็ <laughs> แล้วก็เรื่องของไขมันด้วยอะครูกระดูกแล้วก็ไขมัน
ๆอ่าไขมันที่ไหนอะ ไขมันที่ไหน
ไขมันที่ไหนด้วย โอ้โห ไขมันอืมไขมันที่ไหนแล้วเนี่ย ถ้าแปดถ้วยน่าจะ ไขมันช่วงช่วงล่างน่าจะเป็นตั้งแต่ท้องไปอะครูไขมันตั้งแต่ท้อง
โอเค โอเค ให้ผ่าน ก็สี่ในห้าข้อ เออไม่ห้าข้อใช่ไหมคะ อ่านได้สี่ข้อ ในส่วนข้อแรกที่ถามว่าคนรักมาไหม แล้วตอบเนี่ยสิบไม้อ่ะ หลาบอกว่าไม่กลับ ถูกไหม
ใช่
กลับ กลับ อย่าลืมสิเวลาอ่านเนี่ย อ่านไม่ได้ครบทุกตัวนะ อ่านไม่ได้ครบทุกด้าน คือกลับอ่ะ คือเราต้องตอบก่อนว่ากลับแต่กลับมาแล้วอ่ะมันสวยหรือไม่สวยในความสัมพันธ์นะมันอีกเรื่องหนึ่ง จะเห็นถึงตรงที่ว่ากลับมาแล้ว แล้วเขาถึงค่อยมีเรื่องทะเลาทะเลาะกันหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่เราต้องอธิบาย ไม่ใช่มาถึงปุ๊บไม่กลับ แล้วพอสักพักหนึ่งคนรักเขากลับมา มันก็จะกลายเป็นว่าดูไม่ตรง ประเด็นก็คือเขากลับมา แต่เราต้องอธิบายว่าพอกลับมาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยมันค่อยๆเริ่มต้น มันค่อยๆเริ่มต้นความสัมพันธ์กันในลักษณะตรงที่แบบว่า เอ่อ เป็นลักษณะของการแบบว่าค่อยๆคุยกันเข้ามาเรื่อยๆ จนมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเริ่มง้อสำเร็จหรือคุยกันเข้ามาได้เอ็นระยะหนึ่งเริ่มสนิทกัน เสร็จแล้วจึงได้มีการทะเลาะกันอีก เสร็จแล้วก็เซปเปอเรตกันอีก ในลักษณะนี้เป็นอย่างนี้ โอเค ในเรื่องการอ่านถือว่าใช้ได้ แต่ว่า ในเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือว่า ในเรื่องของการอ่านเนี่ย อันที่หนึ่งเลยก็คืออ่านแล้วยังมองไม่รอบ แต่โดยแต่ถ้าเกิดโดยคร่าวๆเราถือว่าใช้ได้ ในชั่วโมงของการอ่านถือว่าอ่านได้เร็วประมาณนึง แต่ยังไม่ได้เร็วสุดนะคะ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวคราวหน้าก็ลองใหม่ในการอ่านแบบ Celtic Cross ก็ได้นะคะ หรือคราวหน้าลองอีกแบบหนึ่งก็คือหมายถึงว่าอ่านสุขภาพล้วนก็ได้นะคะ อันนี้คือหมายถึงอ่านอ่านรวมอ่านรวมก่อน แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาอ่านแยก อันนี้ครูอยากจะรู้ว่า อันนี้พอดีครูเพิ่งไลฟ์สดเสร็จ ครูก็เลยแบบว่าเหมือนลองเอาคำถามในไลฟ์สดเนี่ยมาดูว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราเปิด แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เวลาเปิดปุ๊บเนี่ยเราต้องทวนชื่อเจ้าชะตา แล้วเวลาอ่านปุ๊บเนี่ยมันจึงจะทำให้ลิงก์ได้ค่อนข้างเร็ว แต่อันนี้ก็ถือว่าตอบได้โอเคประมาณหนึ่งนะคะ สำหรับคำถามห้าข้อตอบผิดข้อเดียว ก็ถือว่าโอเค ครูให้ผ่านในแง่ของความไว ครูให้อ่าน ครูให้อ่านให้ผ่านในแง่ของความไว แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูในเรื่องอื่นกัน โอเคค่ะ สำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปในครั้งนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของพี่คนหนึ่งนะคะ ที่เอ่อเขาเรียกง่ายๆว่าเรียนมาแล้วหลายปี แล้วก็อยากจะลองมาเขาเรียกว่าเป็นการสอบดู เขาเรียกว่าอยากจะมาเป็นด่านแรก เขาเรียกว่าหน่วยกล้าตายนะคะ ในบรรดาลูกศิษย์
ให้น้องๆให้น้องๆค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าในบรรดาลูกศิษย์ถือว่าคนนี้เขาจะมาเป็นหน่วยกล้าตายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหน่วยกล้าตายคนอื่นๆก็ค่อยตามมา ดังนั้นนักเรียนก็ไม่ต้องกังวลใจ ถึงแม้เราจะอยู่ไกลกันเพราะโควิด ครูก็ยังจับสอบได้อยู่นะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับการสอบผ่านในครั้งนี้ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อไปในเคสอื่นนะคะ จริงๆแล้วสมควรทำการสอบแบบนี้ทั้งสองร้อยเคสนะนะ สนุกดีนะ ทำไมต้องหน้า
หนูขอนิ่ง
<laughs> ทำไมต้องหน้า
หนูกลัว หนูกลัว
ทำไม บอกสองร้อยเคสแล้วแบบดูหน้าดูหน้าตาเวิ้งว้าง
ครูคะนี่ตื่นเต้นมาก
ดีใจ
เอาบอกเลยนะตอนนี้มือสั่นแล้วนะคะเนี่ยน้ำเนิ้มตรงเนี้ย
ดีใจ
ไหลเป็นทางแล้วค่ะ
คือ ก็คือว่าแบบให้ให้ทุกท่านได้ได้ได้ลองดูเฉยๆนะคะแต่คราวหน้าเนี่ยก็อยากจะแบบเหมือนกับว่าถ้าอ่านเนี่ยครูอยากจะให้หลาอ่านละเอียดกว่านี้อีกนิดนึงแต่ครั้งนี้ถ้าเกิดแบบอ่านแบบสไตล์ไลฟ์สดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละเราจะอ่านเร็วแล้วก็บอกสั้นๆแต่ถ้าเกิดคราวหน้าครูจะให้หลาลองอ่านแบบละเอียดในลักษณะของการอ่านดวงเหมือนกับเวลาเราเจอลูกค้าซึ่งมันจะแตกต่างกันกับการอ่านดวงแบบไลฟ์สดถ้าอ่านดวงแบบไลฟ์สดน่ะคือมองปุ๊บเนี่ยต้องกระทบเร็วๆเวลาต้อง combinate เร็วกว่านี้แค่นั้นเองแต่อันนี้ครูให้ผ่านเป็นเพราะว่าถือว่าแบบเขาเรียกว่าอ่านได้ครบวงตอบรายละเอียดได้ดีประมาณหนึ่งนะคะสำหรับการอ่านเร็วๆเป็นเพราะว่าถ้าเกิดเวลาไลฟ์สดมันจะเร็วกว่านี้อีกใช่ไหมคะอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครูก็ให้ผ่านเดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาลองแบบอื่นกันดูนะว่าจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวก็อันนี้ก็ เดี๋ยวครูก็จะเอาขึ้น YouTube นะคะก็เดี๋ยวดู feedback ว่าเป็นยังไงนะคะแต่โดยคร่าวๆก็ถือว่าตัวครูเองครูชอบเพราะถือว่าหลาเองก็อ่านใช้ได้ก็โอเคสำหรับวันนี้นะคะทุกๆท่านที่เข้ามาดูก็ หวังว่าคงได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็ลูกศิษย์ของพี่เขาก็จะรับความกดดันกันไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่แวะกันเข้ามาชมนะคะสวัสดีค่ะ